เรามาฟัง case study กันดีกว่า
ครับ
เภสัชกรหญิง เข้าวัดตั้งแต่ปีสองห้าสามหนึ่งค่ะ ช่วยงานชมรมพุทธแล้วก็มีโอกาสได้ช่วยงานบุญธุดงคสถานล้านนา ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายเกือบทุกบุญ คุณพ่อหนู เสียชีวิต เมื่อวันที่แปดธันวาคมสองห้าสี่ห้าอายุหกสิบห้าปีด้วย โรคมะเร็งต่อมลูกหมาก
อ๋อ
มะเร็งลำไส้
อ๋อ
มะเร็งกระดูก
โอ้
เป็นทีมงานของมะเร็งทั้งสิ้น
โอ้
คุณพ่อเป็นข้าราชการกรมพัฒนาที่ดินสมัยหนุ่มๆเรียนมหาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นที่สิบแปด
อ๋อ
เลยกินเหล้าฆ่าสัตว์ตามภาษาวัยคะนอง เพิ่งมาเลิกกินเหล้าตอนอายุประมาณห้าสิบกว่า
ครับ
ที่เลิกนั่นนะ เพราะว่า ความดันสูงเล่นงานจนหมอห้าม
อ๋อ ครับ
ถ้าหอหมอไม่ห้ามก็ จะเป็นลูกค้าต่อไป
อ๋อ
ตอนคุณพ่อใกล้จะเสียก็เคยพามาดูธรรมกายเจดีย์และถวายเทียนสมัยใหม่หลอดไฟฟ้ากับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็สอนการนั่งสมาธิให้ แม่ก็เปิดซีดีฝันในฝันให้พ่อฟัง แต่พ่อรำคาญ
อ๋อ
ก็เลยใช้อุบายเปิดเบาๆแบบแม่แอบฟัง
อ่ะ
พ่อก็เลยแอบฟังบ้าง ตอนแรกก็บอกว่าไม่จริงหรอกนรกสวรรค์ไม่มี พอฟังไปฟังไปก็บอกว่า หลวงพ่อท่านก็พูดถูกเนาะ คำสอนก็ดีเนาะ แต่โม้มากไป แต่โม้มากไปหน่อยนะเอาเขาเขียนมาอย่างนี้จริงๆแหม โม้หน่อยแต่ไม่มาก
ครับ
แหม ก็มาโรงเรียนอนุบาลนะ
ครับ
จะเป็นวิชาการเนี่ยก็เพ่นอ้าวกันหมดแล้วแหม
ใช่ครับ
ก็บอกแต่โม้มากไปหน่อยนะ เออโม้หน่อยจ้าไม่ได้มาก
ครับ
นี่เขาเขียนเออดีกันน่ารักดี
ครับ
แม่เขาก็พยายามทวนบุญ ทวนบุญที่พ่อทำ
อ๋อสวย
เป็นการ เก่งข้อสอบ
อ๋อ โอ้โห
ก่อนมาเจอของจริง
อ๋อ
คือคำถามที่ยมโลก
อ๋อ
โอ้ สุดยอดของคุณแม่เลยเนี่ย
โอ้ ขนาดนั้น
ว่าพ่อทำบุญอะไรมาบ้าง
อ๋อ
เพื่อเจอ จะได้ตอบคำถามถูกโอ้โห โอ้น่ารักจังเลยเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด ยอดกัลยาณมิตรจริงๆนะ
ครับ
ก่อนมันจะเสีย พ่อได้มีโอกาสทำบุญกับพระวงเล็บวัดป่าที่น้องชายเคยไปธุดงค์ตอนบวช
ครับ
ที่มาเยี่ยมโดยบังเอิญ
ครับ
ก่อนพ่อจากไปหนูก็บอกให้พ่อไปเวียนประทักษิณที่ธรรมกายเจดีย์
อ๋อครับ
ไม่รู้เชื่อหรือเปล่า ตอนพ่ออยู่โรงพยาบาลพ่อก็บ่นว่าแม่น่ะหัวเราะเสียงดัง
อืม
ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครหัวเราะเลย
อ๋อ
แต่ต่อมาแม่ก็มาหัวเราะดังๆจริงๆตอนในงานศพของพ่อค่ะ
อ๋อ
พอดีพี่น้องมากันเยอะก็เลยคุยกันสนุกจนลืมพ่อไปบ้างค่ะ เออ เออก็ได้ก็ได้ บุญที่พ่อทำด้วยตัวเอง มีตักบาตรตามวันสำคัญสำคัญของพุทธศาสนาเป็นประจำ ถวายพระประธานที่วัดที่จังหวัดตาก ถวายโลงทองที่วัดศรีตลารามจังหวัดตาก
ครับ
เป็นประธานกฐินพระป่าที่จังหวัดตาก ปล่อยปลาบางครั้งแต่ตอนป่วยปล่อยปลาทุกวันพฤหัส
ครับ
ส่งสามเณรเรียนหนังสือ สร้างกุฏิเจ้าวาดวัดศรีตลารามจังหวัดตาก
ครับ
บวชลูกชาย สร้างพระธรรมกายประจำตัว
ครับ
บุญที่แม่และลูกๆทำให้โอ้เยอะแยะเลยมหาวิหารหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี ถึงสี่ห้ากฐินสี่หกในนามพ่อ
ครับ
สร้างพระธรรมกายถวายพระสังฆาธิการในนามพ่อ
ครับ
แม่นำเงินที่ได้จากงานศพพ่อถวายวัดท่านา
ครับ
วัดนำไปสร้างศาลาจารึกชื่อพ่อ
ครับ
สองหมื่นบาท คำถามที่อยากจะถามคุณครูไม่ใหญ่นะคะ พ่อมีโอกาสได้ตอบคำถามที่แม่เก็งข้อสอบก่อนเสีย หรือเปล่าคะ จริงๆนะไม่อยากให้เก็งข้อสอบหรอก อยากให้สอบถูกเลย พ่อตายแล้วไปไหนคะ บุญที่พวกหนูและแม่ทำให้พ่อได้ไหม จะทำบุญอะไรให้พ่ออีกดีคะพ่อจะได้ไปภพภูมิที่ดีกว่านี้
ครับ
พ่อได้มาเวียนประทักษิณที่ธรรมกายเจดีย์หรือเปล่าคะ วันบุญต้นเดือนที่พิธีปุพพะเปตพรีพ่อมารับบุญที่วัดไหมคะ พ่อทำกรรมอะไรไว้ทำไมเป็นมะเร็งตั้งสามอย่างนะคะ
ครับ
มันมากเกินไปสำหรับคนคนหนึ่ง พ่อสามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยครับว่าแม่หัวเราะเสียงดังเออ เอามาฟังกันเลย แม่ วันนี้ครูไม่ใหญ่ รู้สึกม่วนจัง อันนี้ก็ฝันในฝันแล้วนะ
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
ครับ
ฝันในฝันไปเรื่อยเปื่อยอะนะ
ครับ
จะไปคิดอะไร ฟังเพลินๆ
ครับ
เพราะรายการนี้เป็นรายการเล่าฝันให้ฟัง
ก่อนนั่งธรรมะ
ก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
หายใจสบายนั่งธรรมะจะได้ดี
ครับ
พ่อ ที่ได้ยินเสียง แม่หัวเราะดังๆนั่นน่ะ พ่อฝันไป
อ๋อ
เพราะ พ่อได้ลองทำสมาธิ
อ๋อ
ตามที่ลูกสาวได้บอกนั่นแหละ
ครับ
แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจว่าทำสมาธิ
อ๋อ
กลัวเสียเหลี่ยม
ว้าว
แต่ก็แอบแอบทำจนเคลิ้ม
อ๋อ
พอเคลิ้มเคลิ้มกึ่งสมาธิกึ่งเคลิ้มอ่ะ
ครับ
ก็เลยฝันไป เห็นภาพ แม่หัวเราะเสียงดังเป็นภาพในอนาคต
อ๋อ
มาปรากฏให้เห็นได้ในสมาธิอ่อน
อ๋อ
ๆคือกึ่งกึ่งฝันกึ่งหลับในสมาธิแล้วไปเห็นล่วงหน้างั้น
ครับ
วิบากกรรมที่ทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลำไส้และมะเร็งกระดูก
ครับ
มันก็มีกรรม ปัจจุบันและในอดีตนะลูกนะ กรรมน่ะ ผิดศีลทุกข้อเลยในปัจจุบัน
โอ้
จึงไปดึงกรรมในอดีตมาเสริม ทุกข้อเลยลูกเอ้ย
โอ้
ตั้งแต่ไล่ไปฆ่าสัตว์เรื่อยไปเลยนะ
ครับ
ถึงสุรา ผิดศีลกาเมในปัจจุบันและอดีต
อ๋อ
คืออดีตชาติก็ผิด
ครับ
ก็เลยทำให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
ครับ
แต่อดีตยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
ที่เป็นมะเร็งในกระดูกก็เพราะผิดศีลข้อที่สอง
โอ้
ทั้งในปัจจุบันและอดีตชาติ
โอ้
ข้อที่สองเนี่ย
ครับ
ทำให้มะเร็งมะเร็งในกระดูก ในอดีตพ่อเคยเป็นข้าราชการระดับในอำเภอ จับโจรได้
ครับ
โจรที่มาปล้นสะดมมาแต่ได้ไม่กี่คน อยากจะจับให้ได้หมด
อ๋อ
ก็เลยเอาโจรนั้นมาทรมานหลายแบบ
อ๋อ
เพื่อให้โจรเนี่ยชี้รังโจร
ครับ
แต่โจรไม่บอกก็เลยผ่าท้องโจรทั้งๆเป็นๆแล้วขอเกี่ยวลำไส้ออกมา
อ้าย อ่า
กองเอาไว้โจรก็ดิ้นพลาดจนตายด้วยความทรมาน
โอ้
กรรมนั้นก็เลยมาทำให้เป็นมะเร็งลำไส้แล้วพอเป็นข้าราชการระดับในอำเภอเนี่ยเขาก็เลยเอาสาวๆมาให้เนี่ย
อ่า
มันก็วุ่นวาย
อ๋อ
ทั้งสาวๆทั้งที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของเนี่ย
ครับ
มันก็เลยผิดศีลกาเม
ครับ
เนี่ยกรรมตั้งหลายอย่างนะลูกนะ
โอ้
ทุกข้อเลยล่ะ ก็ ก่อนตายเนี่ย พ่อน่ะไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องนรกสวรรค์หรอก ไอ้ที่ไม่เชื่อนะมันมีเหตุผล เพราะพ่อไม่เคยเห็น
อ๋อ
แล้วก็เกรงคนอื่นเขาว่างมงาย
ครับ
กอบกับพ่อเนี่ยทำผิด ทำไม่ดีเอาไว้ตั้งหลายอย่างเนี่ย ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ย
ครับ
กลัวจะไปตกนรก
อ๋อ
กึ่งสงสัย กึ่งกลัว กึ่งเชื่อว่ามีมันเสียวไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ครับ
เพราะตัวทำไม่ค่อยถูกต้องไม่ดี ต้องพูดตรงๆนะลูกนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้มันรายการ Case study เนี่ย
ครับ
มันกลัว กลัวจะไปตกนรก ตอนหลัง ต่อมาฟัง อนุบาลฝันในฝันไปเรื่อยๆก็เริ่มเชื่อ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ปากแข็งนะลูกนะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าผู้ดีปากแข็ง
<laughs>
แต่พอตอนป่วยก็พยายามทำตามคำแนะนำของลูกสาว
อ๋อ
เพราะว่ามันจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วต้องหาทางรอด
ครับ
มีเวลาช่วงสั้นแล้วตรงนั้น ก็เลยทำสมาธิ
อ๋อ
แล้วก็ทำที่ตามที่ลูกสาวบอกกันแหละ แล้วก็นึกถึงบุญตามที่ลูกสาวแนะนำ
ครับ
ทำไปอย่างนั้นเลย ทำสมาธิ
ครับ
เท่าที่จะทำได้เท่าที่จะนึกได้เท่านั้นเพราะว่า ภาพอื่นมันเริ่มแซงมาให้เห็นแล้วรีบทำสมาธิ
โอ้ โอ้
แล้วก็พยายามนึกถึงบุญตามที่ลูกสาวบอกว่าพ่อทำบุญนั้นทำบุญนี้ทำบุญนู้น บุญเลยให้ผลก่อน
อ้าว
แต่ถ้าประมาทพลาดพลั้งเมื่อไหร่แล้วก็
อ๋อ
มีสิทธิ์จุติจากตรงนั้น ไปเสวยผลบาปต่อนะลุงนะ
โอ้
ตรงนี้อันตรายทีเดียวแหละ
ครับ
ท่านตายแล้วก็ไปเกิดเป็น อากาศเทวดา กลางวิมานทันที
สาธุ
แต่เพราะว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตไง
ครับ
ชิงช่วงไป
ครับ
บุญชิงช่วงไปก่อน
โอ้
เพราะลูกสาวนี่แหละ
ครับ
ได้แนะนำเป็นกัลยาณมิตรได้แหมถ้าใครมีลูกสาวอย่างนี้นะสุดยอดเลย
โอ้
มีวิมานเป็นทอง ใหญ่พอประมาณ แล้วก็เนื่องจากเป็นอากาศเทวดามันใกล้มนุษย์เพราะสูงจากพื้นมนุษย์ไปแค่หนึ่งโยชน์
ครับ ครับ
สิบหกกิโลเด้อ
ครับ
มองเห็นมนุษย์มองเห็นบุตรภรรยา มองเห็นครอบครัว เห็นเหตุการณ์ของตัวเองเขาก็กำลังทำอะไรกับตัวนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ อีตอนใกล้จะละโลกนะ นึกถึงคำแนะนำลูกสาวแต่ก็ได้ยินแว่วๆนะ
ครับ
ก็ทำตามนะแวบเดียวกันนั่นเอง
อ๋อ
ทำตามแวบเดียว ที่ลูกสาวแนะนำว่าให้มาวนเวียน
ไป
รอบมหาธรรมกายเจดีย์นั่นน่ะไอ้แวบนั้นสำคัญ
ครับ
มันทำให้ไปเกิดเป็นอากาศเทวดา แล้วก็นึกถึงคำลูกสาวตรงนี้ได้
อ๋อ ครับ
เลยแวบมาเดินรอบมหาธรรมกายเจดีย์
โอ้สาธุ
ไม่ได้มีราชรถหรอกเดิน
อ๋อ
เดินในระดับที่สูงจากพื้นดินนะ
อ๋อ
รอบมหาธรรมกายเจดีย์แต่ก็แต่เดินเร็วนะ
ครับ
เดินจากวิมานมามหาธรรมกายเจดีย์สามทีแค่นั้นเองสามเก้านั้นแป๊บแป๊บแป๊บถึงเลย
อ๋อ วะ
ดีไหม
ดี
อ่าแล้วก็มาเดินวนสามรอบแป๊บแป๊บแป๊บสามรอบแล้วกลับวิมาน
อ๋อ
แล้วก็รับบุญที่บุตรภรรยาอุทิศให้
ครับ
นี่ถ้าหากว่าไม่สงสัยเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์นี่นะ
ครับ
ใจจะใสกว่านี้เนี่ย
อ๋อ
ในใจก็ มันติดที่สงสัยเลยไม่ค่อยจะใส
ครับ
มากคือพอประมาณเท่านั้นแหละ
อ๋อ
เลยได้แค่ไปเกิดเป็นอากาศเทวดาชั่วคราวนะลูกนะ
ครับ
ชั่วคราวนะ
ครับ
อากาศเทวดาเนี่ย ตอนนี้ลูกสาวทำบุญอะไรก็ได้หมดเช่นบุญปุพพเปตพลีก็ได้รับแล้วก็มองเห็นลูกสาวตลอดนะมองมา
ครับ
จากวิมาน
อ๋อ
เพราะมันใกล้ๆกันนะ
ครับ
เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกสาวจะต้องทำบุญให้มากๆทุกบุญทั้งทานทั้งศีลภาวนา ปฏิบัติจนเข้าถึงธรรมกายแล้วก็อุทิศไปให้
ครับ
แล้วก็มาศึกษาวิชาธรรมกาย
อ๋อ
ไปสอนไปแนะนำให้ท่าน
ครับ
ทำสมาธิภาวนา ถ้าเข้าถึงธรรมกายเนี่ยจะได้แวบ
อ๋อ
ไปสู่ที่ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆส่วนบาปก็ตามยังไม่ทันก็ถอยๆหลังกันไป
ครับ